Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชา ภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ค่ะ อยู่กับครูโอสุดารัตน์โยธายศเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ครูโอจะพาเด็กๆไปเฉลยการบ้านในรหัส สองสามเจ็ด ในเรื่องของ verb to do ค่ะ และรหัส สองสี่หนึ่ง ในเรื่องของ Review Unit หก ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านของเราในรหัส สองสามเจ็ด นะคะ ในหนังสือหน้า สามสิบสี่ ค่ะ Exercise หนึ่ง จงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง โดยใช้ Yes I do หรือ No I don't ข้อที่หนึ่งค่ะ Do you play the violin? Do you play the violin? ข้อนี้ตอบได้ว่ายังไงคะ ข้อที่หนึ่งตอบได้ว่า Yes I do. Yes I do. ถาม you ตอบ I ค่ะ ประโยคคำถามมี do ประโยคคำตอบก็ต้องมี do นะคะ ข้อที่สองค่ะ ประโยคคำถาม Do you play the guitar? Do you play the guitar? ข้อนี้ตอบเป็น Yes I do หรือ No I don't ดีคะ ข้อที่สองตอบได้ว่า No I don't. No I don't. ในภาพไม่ได้กำลังเล่นกีตาร์อยู่นะคะ กำลังเล่นเปียโนค่ะ ถาม you ตอบ I นะคะ ในข้อที่สามและข้อที่สี่เป็นการบ้านให้เด็กๆไปทำด้วยตัวเองใช่ไหมคะ ประโยคคำถามในข้อที่สาม Do you play the flute? Do you play the flute? ในภาพกำลังเล่นฟลุตอยู่ไหมคะ ข้อที่สามเราตอบได้ว่า Yes I do. Yes I do. ประโยคคำถามถาม you เราตอบ I ค่ะ และในข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายของ exercise หนึ่ง ค่ะ ประโยคคำถาม Do you play baseball? Do you play baseball? ในภาพกำลังเล่นเบสบอลอยู่ไหมคะ ข้อที่สี่ ตอบได้ว่า Yes I do. Yes I do.
Exercise two จงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง โดยใช้ Yes, he หรือ she does หรือ No, he หรือ she doesn't ในหนังสือเรียนหน้า สามสิบห้า ค่ะ ข้อที่หนึ่ง Does he play the violin? Does he play the violin? ในภาพกำลังเล่นไวโอลินอยู่หรือเปล่าคะ ข้อที่หนึ่งตอบได้ว่า No, he doesn't. No, he doesn't. ประโยคคำถามถาม he ประโยคคำตอบก็ต้องตอบเป็น he นะคะ ข้อที่สองค่ะ ประโยคคำถาม Does she play the guitar? Does she play the guitar? ในภาพกำลังเล่นกีตาร์อยู่ไหมคะ ข้อที่สองตอบได้ว่า Yes, she does. Yes, she does. ข้อที่สาม ข้อที่สี่ เด็กๆทำด้วยตัวเองใช่ไหมคะ ข้อที่สาม ประโยคคำถามถามว่า Does she play the flute? Does she play the flute? ในภาพกำลังเล่นฟลุตอยู่ไหมคะ ข้อที่สาม ตอบได้ว่า Yes, she does. Yes, she does. ประโยคคำถามถาม she ประโยคคำตอบก็ต้องตอบ she นะคะ และในข้อที่สี่ค่ะ รหัส สองสามเจ็ด ข้อสุดท้ายแล้ว ประโยคคำถามถามว่า Does he play the drums? Does he play the drums? ในภาพกำลังเล่นกลองชุดอยู่ไหมคะ ข้อที่สี่ตอบได้ว่า Yes, he does. Yes, he does. ประโยคคำถามถาม he ประโยคคำตอบก็ต้องตอบ he นะคะ คำถามมี does คำตอบก็ต้องมี does ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับรหัส สองสามเจ็ด เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการบ้านรหัส สองสามเจ็ด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่รหัส สองสี่หนึ่ง กันเลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในรหัส สองสี่หนึ่ง กันค่ะ รหัส สองสี่หนึ่ง Exercise ที่สาม จงเติม what do หรือ what does และ play หรือ plays ให้ถูกต้องนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า สี่สิบเอ็ด และหน้า สี่สิบสอง ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่ห้า เราทำพร้อมกันไปแล้วในวิดีโอคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่ง dot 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 you do after school dot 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 you do after school ประโยคคำถามในข้อนี้เราจะใช้เป็น what do หรือ what does คะ ประโยคคำถามในข้อที่หนึ่งเราจะใช้เป็น What do you do after school? What do you do after school? ประโยคคำตอบค่ะ ประธานเป็น I ดังนั้นเราจะใช้เป็น play หรือ plays ดีคะ ประธานเป็น I เราจะใช้เป็น play ค่ะ I play soccer. I play soccer. ข้อที่สองค่ะ ประโยคคำถาม dot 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 he do after school dot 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 he do after school เราจะใช้เป็น what do หรือ what does ดีคะ ถ้าถามถึง he ข้อที่สองประโยคคำถามเราจะใช้เป็น what does ค่ะ What does he do after school? What does he do after school? ประโยคคำตอบของเราล่ะคะ ถ้าประธานเป็น he play ของเราจะต้องเติม s นั่นเองค่ะ He plays basketball. He plays basketball. ข้อที่สามค่ะ ประโยคคำถาม dot dot she do after school dot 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 she do after school ประโยคคำถามในข้อนี้ประธานเป็น she ค่ะ ดังนั้นเราจะใช้เป็น what does ค่ะ What does she do after school? What does she do after school? ดังนั้นประโยคคำตอบของเรานะคะ ก็ต้องใช้เป็น plays เติม s นะคะ She plays the piano. She plays the piano. ข้อที่สี่ค่ะ ประโยคคำถาม dot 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 you do after school dot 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 you do after school ประโยคคำถามของเราประธานเป็น you ค่ะ เราจะใช้ what do หรือ what does ดีคะ ข้อที่สี่ประโยคคำถามเราใช้เป็น what do ค่ะ What do you do after school? What do you do after school? ประโยคคำตอบประธานเป็น I ค่ะ จะใช้เป็น play หรือ plays ดีคะ คำตอบของเรานะคะตอบเป็น play ค่ะ I play volleyball. I play volleyball. ข้อที่ห้าค่ะ dot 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 she do after school dot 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 she do after school ประธานเป็น she ค่ะ เราจะใช้ what do หรือ what does คะ ข้อที่ ห้า ประโยคคำถามใช้เป็น What does she do after school? What does she do after school? คำตอบค่ะ ประธานเป็น she เราจะใช้เป็น play หรือ plays ดีคะ คำตอบใช้เป็น plays ค่ะ She plays the guitar. She plays the guitar. ข้อที่ หก ค่ะ ประโยคคำถาม dot dot he do after school? Dot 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 he do after school? ประโยคคำถามเราจะใช้เป็น What does ค่ะ What does he do after school? ประโยคคำตอบประธานเป็น he ดังนั้นเราจะใช้เป็น plays ค่ะ เติม s นะคะ ประธานเป็น he คำกริยาจะต้องเติม s ค่ะ He plays table tennis. He plays table tennis. ข้อที่ เจ็ด ค่ะ ประโยคคำถาม dot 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 you do after school? Dot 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 you do after school? ประโยคคำถามถาม you ค่ะ เราจะใช้เป็น What do ค่ะ What do you do after school? What do you do after school? ประโยคคำตอบค่ะ ประธานเป็น I ดังนั้นเราจะใช้เป็น play ค่ะ I play the flute. I play the flute. ข้อที่ แปด ค่ะ ประโยคคำถามของเรา dot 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 he ค่ะ He do after school? Dot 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 he do after school? ใช้เป็น what do หรือ what does คะ ข้อที่ แปด ประโยคคำถามใช้เป็น what does ค่ะ What does he do after school? ประโยคคำตอบของเราค่ะ ประธานเป็น he ดังนั้นเราจะใช้เป็น plays ค่ะ He plays the drums. He plays the drums. ประโยคคำตอบในข้อนี้ตอบเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะคะ จะมี the นำหน้าคำศัพท์เครื่องดนตรีนะคะ ข้อที่ เก้า ค่ะ dot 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 she do after school? Dot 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 she do after school? ประธานเป็น she ค่ะ เราจะใช้เป็น what do หรือ what does ดีคะ ข้อที่ เก้า ประโยคคำถามใช้เป็น what does ค่ะ What does she do after school? What does she do after school? ประโยคคำตอบค่ะ ประธานเป็น she ดังนั้นเราจะใช้เป็น plays ค่ะ She plays badminton. She plays badminton.
และในข้อสุดท้าย exercise ที่ สาม หน้า สี่สิบสอง ค่ะ ข้อที่ สิบ ประโยคคำถาม dot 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 he do after school ประโยคคำถามในข้อนี้ประธานเป็น he เราจะใช้ what do หรือ what does คะ คำตอบของเราใช้เป็น what does ค่ะ What does he do after school? What does he do after school? ประโยคคำถามถาม he ค่ะ ประโยคคำตอบของเราจะต้องตอบเป็น He plays the violin นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ การบ้านของเราทั้งสองรหัสไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ครูโอก็ขอขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ